Realme สิบเอ็ด Pro ห้าจี เสนอหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วที่ให้รายละเอียดสูงน้ำหนักเบาและขนาดกระทัดรัดทำให้สะดวกการพกพาใช้งานพร้อมด้วยชิป Dimensity เจ็ดพันห้าสิบ ห้าจี ที่ให้การทำงานอย่างราบรื่นเช่นกันยังมีฟีเจอร์รองรับการชาร์จไว SUPERVOOC หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู และจัดการถ่ายภาพด้วยความละเอียด หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายในค่าหมายที่สวยงาม ผลิตภัณฑ์แรกที่เราจะมาชวนพูดถึงกันคือ Samsung เอ สิบสี่ ห้าจี ที่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในบรรดาโทรศัพท์ราคาย่อมเยา ด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่ครบครันความโดดเด่นก็คือกล้องหลัง สาม ตัวรวมถึงกล้องหลักที่ความละเอียดถึง ห้าสิบ เอ็ม พี ที่จะพาคุณไปสนุกกับการถ่ายภาพทั้งกลางวันและกลางคืน ถูกใจคนรักการถ่ายภาพแน่นอนแบตเตอรี่อีกหนึ่งจุดเด่นคือ ห้าพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงใช้งานได้ตลอดวัน นอกจากนี้ยังมีแรม สี่กิกะไบต์และรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเบื้องต้น โดยรวมแล้ว เอ สิบสี่ ห้าจี เหมาะกับคนที่มองหาสมาร์ทโฟนที่ไม่ต้องจ่ายแพงแต่ได้คุณภาพ ปางานมากมาย ต่อไปเรามารู้จักกับ Xiaomi สิบสาม ที Pro มือถือที่รักในการเล่นเกมและการถ่ายภาพ โดยมีชิป Dimensity เก้าพันสองร้อย บวก ซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงทั้งรองรับการเล่นเกมการถ่ายภาพที่ต้องการความละเอียดมาก กล้องของรุ่นนี้มีการร่วมมือกับ Leica ซึ่งให้สเปคที่น่าทึ่งถึง ห้าสิบ เอ็ม พี และเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดร้อยเจ็ด ที่จะสร้างภาพแบบมืออาชีพพร้อมกับฟีเจอร์ที่รองรับการชาร์จไฟเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในแบบที่แทบจะไม่รอทำให้คุณสามารถสนุกกับการใช้งานได้อย่างลื่นไหลและสะดวกสุดๆ นอกจากนี้ความละเอียดหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ จะช่วยให้การเล่นเกมนั้นมีความไหลลื่นเสมือนจริง เสริมความสนุกสนานยิ่งขึ้นไปอีก สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดขอมากับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra สมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทาง Samsung ได้ดีไซน์มาเพื่อผู้ที่รักการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมออนไลน์ ตัดต่อวิดีโอการประชุมหรือการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ กล้องมากถึง ห้า ตัวให้ความละเอียดสูงสุดถึง สองร้อย เอ็ม พี ที่จะทำให้คุณสามารถบันทึกภาพความละเอียดสูงสุด แปด เค ได้ก็ยกย่องให้กับ Snapdragon แปด Gen สอง ที่ทำให้ทุกอย่างลื่นไหลมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม สเปคถูกใจคุณแน่นอนบอกได้เลยว่าท่านที่ต้องการอุปกรณ์รักกับสูง Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ค่อยๆเข้ามาหามูลสงคราม นี่คืออุปกรณ์ที่ถือว่าสุดยอด ในที่สุดเรามาถึง POCO เอ็กซ์ หก Pro ซึ่งถือว่าเป็นมือถือเรือธงที่มีทั้งประสิทธิภาพและราคาที่ถูกใจ เป็นที่รู้กันดีว่าชิป Snapdragon แปดพันสามร้อย นั้นมีคะแนน AnTuTu ที่สูงแบบน่าตกใจพร้อมแรมถึง สิบสอง กิกะไบต์ และรอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ที่เพียงพอสำหรับการเล่นเกมหรือกราฟิกหนักๆ การแสดงผลแบบ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Flow AMOLED ยังให้สีสันที่สดใสและมี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เหมาะสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ อีกทั้งสมบูรณ์แบบด้วยกล้องหลังที่มีความละเอียดถึง หกสิบสี่บวกแปดบวกสอง เอ็ม พี ที่ตอบโจทย์ทุกการถ่ายภาพอย่างแน่นอน POCO เอ็กซ์ หก Pro แน่นอนว่าคือมือถือที่คุ้มค่าและจัดเต็มทุกฟังก์ชัน สล็อตเครดิตฟรี